ครับสวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดีนะครับวันนี้ลุงพานทองพาเพื่อนๆมาชมลุงพานทองนะครับว่าจะเปลี่ยนเครื่องเสียงรถยาริสปี สองพันสิบสอง นะครับเพราะว่าดูจากในเน็ตใน Shopee หรือว่าเป็น Lazada นะครับก็จะมีราคาหลากหลายลุงก็เลย search ดูในจังหวัดขอนแก่นนะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับลุงก็มาเจอที่ร้านนี้นะครับเป็นร้าน อิสเทิร์นซาวด์นะครับวันนี้เราก็มาถึงหน้าร้านเดี๋ยว เราเข้าไปชมในร้านนะครับสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับลุงพาน
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ วันนี้ลุงพานได้นัดไว้นะครับนำรถมาติดจอ Android นะครับ
ครับผม
วันนี้ผมก็เลยเป็นตัวแทนของเจ้าของร้านมาดูแลลุงพานให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ลุงพานนะครับมาติดจอ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ
ครับตอนนี้เรามาชมเครื่องเสียงของทางร้านนะครับน้อง
น้องโจครับผม
น้องโจจะมาแนะนำเครื่องเสียงของทางร้านนะครับที่ที่มีจำหน่ายอยู่เนาะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็ทางร้านเรานะครับ ไม่ได้มีเฉพาะระบบจอ Android อย่างเดียวนะครับ
อืม
ทางร้านเราก็จะมีพวกระบบเครื่องเสียงด้วยนะครับ พวกระบบเครื่องเสียง high-end นะครับสำหรับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ชอบเสียงดนตรีแนว high-end นะครับ เราก็จะมีสินค้าแนว
อืม
high-end ให้เลือกมากมายเลยนะครับ รับประกันเสียงนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ เสียงคุณภาพดีแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถนะครับ สามารถทักเพจเรานะครับ หรือว่า มาหาเราที่ร้านก็ได้นะครับ มาปรึกษามาสอบถามกันก่อนนะครับ ว่าอยากได้เครื่องเสียงแบบไหน อยากได้เครื่องเสียงแนวไหนนะครับ บอกเราเดี๋ยวเราแนะนำให้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าตรงใจและตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับ
จบที่นี่ที่เดียวนะครับเพราะว่า
ใช่ครับผม
บางทีต้องปรึกษาเนาะว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
งบเราเท่านี้อยากจะได้เครื่องเสียงประมาณไหน
ใช่ครับลุงครับ
อยากจะมี มีซับวูเฟอร์ไหมหรือเป็น
ใช่
bass box ใช่ไหมครับมันก็จะเป็น
ใช่ใช่ใช่
ต้นทุนในการที่เราจะ
เพิ่มเพิ่มใช่เพิ่มประสิทธิ์ใช่ครับ
เพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องเสียงของเรานะครับ บางคนก็ชอบคุณภาพบางคนก็ชอบถูกทางร้านก็จัดให้ได้หมดครับ
ใช่ครับจัดให้ได้หมดครับ
ครับทักทางเพจทางอะไรปรึกษาได้นะครับ
ใช่ครับ แล้วการ
ถ้า ถ้ามาจากช่องลุงพานทองนี้จะมีสิทธิพิเศษไหม
มีสิทธิพิเศษมีส่วนลดแน่นอนนะครับ
<laughs> มีส่วนลดนะครับบอกได้เลยนะครับว่ามาจากช่องลุงพานทองใจดีนะครับ
ใช่ครับถ้า ครับ ครับผม
ร้านเราอยู่ที่ไหนนะครับลอง
ร้านผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อยู่ถนนเหล่านาดีนะครับ ถ้าคนในเขตขอนแก่นน่าจะรู้จักดีนะครับ
อืม
ถ้าคนที่ไม่รู้จักก็ทักเพจก็ได้นะครับ เพจพิมพ์ไปเลยนะครับว่า Eastern Sound ขอนแก่นนะครับ ก็จะขึ้นชื่อร้านเลยนะครับขึ้นชื่อเพจร้านเลยนะครับ
ครับ
กดติดตามกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
ในเพจก็จะมี Google
ใช่ครับ มี Google แผนที่ใช่ครับ
Google Map นะครับ
Google Map แผนที่นำทางมา
แล้วก็จะ บอกมาได้ตรงมากครับผมก็มาตาม Google Map นะครับ
ครับผม
มาที่ร้านได้เลยครับวันนี้ก็มาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับสำหรับรถยาริสปี
ครับ
สองพันสิบสองเนาะซึ่งทางร้านก็แนะนำว่าควรจะเป็นรุ่นรุ่นอะไรนะครับ
ครับผม รุ่นรุ่นที่ใส่ซิมได้แล้วก็ซี
รุ่นที่
พี ยู แปด core ขึ้นไปนะครับอ่า
แปด
ซี พี ยู แปด core คืออะไร บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือการประมวลผลนะครับ เพราะว่ามันจะมี ซี พี ยู เริ่มต้นจะเป็นตัว ซี พี ยู สี่ core สี่ core แปด core นะครับ แปด core ก็จะเร็วกว่าครับตามการทำงานของมันครับ
อืม ครับ ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในรถนะครับ เมื่อเอ่อสักครู่น้องโจนบอกว่าจะให้เรามาดูกล้องครับ
ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ จอ Android พร้อมกล้องระบบ
ครับ
สามสิบหก สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
ครับ
จอพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มันก็จะเป็นระบบแบบนี้นะ นี่นะครับ มันจะเป็นกล้องรอบคันนะครับ นี่นะฮะ กล้องรอบคันก็คือเราจะมองเห็นไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ สองฝั่งก็คือมองเห็นรอบคัน
ครับ อืม
ก็คือปลอดภัยแน่นอนนะครับเวลาเราจะเดินหน้าเข้าซอยถอยหลังนะครับ
ครับ
เราจะมองเห็นเลยว่ามีอะไรกีดขวางเราอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ
อืม
นี่ครับ ระบบกล้องรอบคันปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับ ในราคาที่เท่าไหร่ครับ
ในราคาเริ่มต้นนะครับ ปกติที่เขาติดกันนะครับ มันจะอยู่เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่องลุงพานนะครับผมลดเหลือเริ่มต้น
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ
อืมครับครับ
ลดไปเลย สี่พัน บาท
โอเค
ครับ
ทีนี้อ่ากล้องนี้กับจอมันมาด้วยกันใช่ไหม
กล้องนี้กับจอมาด้วยกันนะครับ
ออกมาเป็นชุดเลยนะครับเพื่อนๆมาเป็นชุดๆเลย
มาเป็นชุดระบบครับ รถรุ่นไหนนะครับ
นะครับ
บอกได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านเรามีเกือบทุกรุ่นนะครับ
อืม
สามารถติดตั้งให้ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะ
สามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับนี่ครับ
ใช่ครับ ครับผม
ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้เพื่อนๆในการขับขี่ในการถอยในการจอดเนาะได้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วเวลาเวลาที่เราขับไปเนี่ยเราสามารถมองดูจอได้ไหม
ดูได้ครับใช่ครับ
ดูได้เลยนะครับอืม
อ่าเวลาเราขับไปเราก็กดดูได้เลยครับ
ดูได้เลยว่ารอบคันเป็นยังไงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
มันจะมีข้อดีก็คือทำให้เราปลอดภัยนะครับ
ครับ
ในการขับขี่รถ
มี มีเสียงเตือนมีอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงเตือนใช่ครับเป็นระบบเป็นระบบกล้องอย่างเดียวครับผม
ไม่มีเสียงเตือนเนาะเป็นระบบกล้องอย่างเดียวนะครับ ครับ โอเคทันสมัยครับทันสมัยปลอดภัยมากๆครับผม
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม
อันนี้เป็นรถรุ่น
รถ Isuzu
เอ่อสุดีแม็กเนาะดีสุด
D-Max ครับครับ
อี แม็ก นะครับ
ครับ
ตัวตัวจอนี้เราได้ดัดแปลงอะไรไหมหรือมันเป็นอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยครับตัวจอใช่ครับ
ก็เข้าเข้าได้เลยหน้ากากของเขาเลย
ใช่ครับ เป็นหน้ากากตรงรุ่นของ
เป็นหน้ากากตรงรุ่นนะครับสายตรงรุ่นนะครับ
ใช่ครับ สายตรงรุ่นครับไม่ต้องตัดต่อสายเลยครับ
ครับ
กล้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องแต่ละตัวนะครับเอามาดูด้านข้างก่อนเลย
อ่า ครับ อ๋อมันมีกี่ตัวกล้องทั้งหมด
กล้องทั้งหมดจะมีสี่ตัว
อ๋อสี่ตัวครับ
ใช่ครับ จะมีด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างสองฝั่ง
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแรกเลย ตัวแรกให้ดูตรงกระจกด้านข้างก่อนแล้วกันนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับกล้อง
ใช่ครับ เขาจะมาติด
เออกล้องอยู่ตรงนี้
เขาจะมาติดตั้งอยู่
ใต้ใต้กระจกมองข้าง
ใช่ครับ อ่า ด้านกระจกมองข้าง อันนี้คือกระจกกล้องด้านข้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังนะครับ พามาดูด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะเป็นตรงรุ่นตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อนี่ตรงรุ่นเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีกล้องหลัง
นี่ครับ อันนี้จะเป็น
มีกล้องทั้งหมดสี่ตัวครับกล้องหลัง
ใช่ครับนี่เป็นกล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็
ก็จะมีด้านข้างฝั่งนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ด้านข้างฝั่งนี้
ก็มีด้านข้าง
นี่ครับด้านข้างฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ
อืม
ครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าตัวสุดท้ายนะครับ
อันนี้เขามีระบบบันทึกด้วยเลยไหม
ใช่ครับ ของผมจะมีระบบบันทึกด้วยครับ
อ๋อก็เหมือน กล้องกล้องหน้ารถยนต์
ใช่ใช่ใช่ครับ
ธรรมดา
แต่ของเรามีบันทึกด้วย เป็นกล้องบันทึกก็คือมันจะบันทึกลง memory card
อ๋อเหมือนกล้องที่อยู่ด้านหน้าสมัยก่อนเนาะ
ใช่ครับเหมือน ใช่ครับ เหมือนที่เราถ่ายทั่วไปนะครับ
ดูแล้วเราถ่ายทั่วไป
อ่า เราสามารถถอดถอดไฟล์ออกมาดูในคอมพิวเตอร์ได้อะไรได้ครับ
อ๋อครับ ไฟล์ละเอียดสูงสุดเป็น หนึ่ง
ไอตัวนี้เป็นพันแปดสิบ
พันแปดสิบ เป็น Full เอช
ใช่ ครับ
ดี นะครับเพื่อนๆ
เป็น Full เอช ดี ใช่ครับ
ใช้เวลาติดตั้งนานไหม
ใช้เวลาติดตั้งประมาณ สอง ชั่วโมงครับแล้วก็เว
อืมประมาณสองชั่วโมง
แล้วก็เวลาเซตระบบ อีกสอง
อืม
ชั่วโมงประมาณ สี่ ชั่วโมง
ครับแล้วการรับประกันล่ะครับ
รับประกันของเรารับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ
หนึ่งปี
รับประกันให้ หนึ่ง ปี ถ้าหลังจากนั้นหลังจาก หนึ่ง ปีมีปัญหาเราก็ดูแลให้ครับ เราจะดูแลลูกค้าของที่มาติดตั้งร้านเราตลอดครับ
ครับ
อ่าไม่มีทิ้งแน่นอนนะครับ
อืม นี่ครับข้างด้านหลังนี่ครับก็เป็นกำลังติดตั้งอยู่
ด้านหลัง ใช่ครับช่างกำลัง
ช่างเยอะนะครับช่างเยอะ มาได้หรือเรา โทร confirm คิวก็ได้เนาะจะได้ง่ายขึ้น
ใช่ แนะนำให้โทร confirm คิวดีกว่านะครับเพราะว่า
เออ
ลูกค้ามาถึงเราก็ไม่อยากให้ลูกค้ารอนะครับ
ใช่ไม่อยากให้รอเนาะไปทำอย่างอื่นก่อน
ใช่ไม่อยาก ใช่ใช่ครับ
พอสะดวกก็ค่อยโทร
ใช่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 ครับ
มาตามคิวได้นะครับ ตอนนี้กำลังเร่งอยู่นะครับประมาณอันนี้ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ
ประมาณชั่วโมงหน่อยๆครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆครับ
ชั่วโมงหน่อยๆเพราะว่าไม่ได้เป็นระบบ อะไรที่ซับซ้อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ด้านหลังมีกล้องติดเพิ่มอีกตัวหนึ่งซึ่งจะดู
ใช่ครับ
ดูผ่านระบบเครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียง
ใช่ครับเราเราจะติดไว้ดูผ่านระบบจอ
ครับ
Android ครับ
จอ Android
ครับ เวลาเราถอยหลังปุ๊บอ่าก็จะมีภาพขึ้นให้เราดูครับ
เดี๋ยวนี้มันมีพัฒนาจนไปถึงจออะไรไหมจอ Android นี้เลยไหมหรือมี
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่ทันสมัยสุดก็เป็นระบบจอ Android ครับ
อ๋อครับ
แต่อนาคตข้างหน้าผมว่าต้องเปลี่ยนจากจอ Android แน่นอน ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับ
นี่นะครับใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ใกล้
กำลังเซตระบบต่างๆเนาะ
นะครับเนี่ยติดตั้งใกล้เสร็จแล้ว
ตอนนี้เป็นเป็นภาพที่เราติดตั้งแล้วนะครับแต่ว่าครับ
ใช่ครับ อันนี้จะ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีภาพก่อนติดตั้งเนาะ
ใช่ใช่ครับ ตอนแรกจะก่อนติดตั้งนะครับ อันนี้หลังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
รูปแบบการติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นจอพร้อมหน้ากากสวยงามมากนะครับ
อืม สวยงามสวยงามครับดูดูเท่ขึ้น
ใช่ครับ ดูเท่ขึ้นนะครับ
ดูทันสมัยขึ้นเลย
ใช่ครับ ลูกเล่นก็จะมีเหมือนโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map นะครับ
อืม ครับ
มี Play Store สามารถโหลดแอปพลิเคชันลงมาด้วยก็ได้นะครับ
ครับ
บอกได้เลยว่าสะดวกนะครับสะดวกแล้วก็ใช้งานง่าย
อืมเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับเพื่อน
เป็นเมนูภาษาไทยครับ สะดวกและใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ลุงลุงได้ติดกล้องหลังเพิ่มด้วยอ่ากล้องหลังก็คือช่วยในการเวลาเราถอยรถเผื่อมันมีอะไรมาขวางขวางรถเราข้างหลังใช่ครับจะได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ
ครับ ครับ จะได้ปลอดภัยขึ้นเนาะจะได้ปลอดภัยขึ้น
ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม ตอนนี้ที่ทางร้านเนี่ยมันมีกี่รุ่นเหรอหรือหรือแล้วแต่ลูกค้า
ตอนนี้ทางร้านเราจะมีสองยี่ห้อครับ
สองยี่ห้อ
สองยี่ห้อรุ่นรุ่น ของยี่ห้อ Blue Wave จะมีสี่รุ่นแต่ถ้าเป็นยี่ห้อ
อืม
Alpha จะมีประมาณสิบ สิบกว่ารุ่นครับ
อ๋อถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองดูในเพจ
ครับ
อ่าดูในเว็บไซต์ของเขาเนาะบูเวฟว่า
ใช่ใช่
มีรุ่นไหนบ้าง
ใช่ครับ
เอาอีกยี่ห้อยี่ห้อเลยนะเอาพายเหรอ
ยี่ห้ออัลฟาครับ
อัลฟาอัลฟานะครับก็ดูได้ว่าชอบรุ่นไหนแล้วก็มา
ครับ
บอกทางร้านให้
ครับผม
ให้หามาให้เรานะครับมาติดตั้งให้ก็ได้
ใช่ครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สอบถามทางร้านเราเลยก็ได้ครับ
ใช่ครับ
ช่างกำลังเซตระบบเสียงอยู่นะครับ
เห็น ก่อนหน้านี้แล้วผมเคยดูในพวก อะไรนะ Lazada หรือต่างๆนะก็ดูก็ราคาถูกจริงแต่ว่า ตัวเองผมเองไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราอย่างน้อยเรามีปัญหาอะไรเนาะ
ครับ
นิดๆหน่อยๆเราก็มาปรึกษาทางร้านได้
ใช่ครับ
มาติดตั้งที่นี่นะครับอุดหนุนคนขอนแก่นด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
มีปัญหาอะไรก็ง่ายๆเนาะ
นั่นแหละครับ
ช่วยกันช่วยเหลือกัน
ทางร้านเราทางร้านเราจะเน้นการบริการลูกค้าครับลุง
เออบางทีเราซื้อไกลๆ เครื่องมีปัญหากว่าจะส่ง ส่งไปส่งมาเนาะเสียเวลานะครับ
ใช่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 ครับ
ก็มาอุดหนุนทางร้านเราได้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
รูปแบบการใช้งานผมก็ได้สอนลุงไปแล้วนะครับ
ครับ ก็ใช้งานได้ง่ายครับครับทางร้านก็ติดตั้งรวดเร็วนะครับด้วยความปราณีตเนาะด้วยความปราณีตช่างก็มีความปราณีตมีความมีประสบการณ์
<laughs> ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะทางร้านนี่เปิดกี่ปีแล้วนะครับ
ทางร้านเราเปิดประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับใช่ครับแต่ช่างแต่ช่างทางร้านเราหรือว่าบุคลากรเรานี่ประสบการณ์มากกว่า
ผมก็ลืมถาม หนึ่งปีนะครับ อืม ครับ
สิบปีขึ้นไปครับผม
ใช่พอสังเกตเห็นทำงานแคล่วคล่องกันครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ส่งมอบแล้วนะครับส่งมอบให้เราไป
ใช่ครับ
ไปฟังเพลงไปเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับก็จะมี Google Map เนาะ
ครับผม
ได้ไปสถานที่ต่างๆก็จะได้สะดวกขึ้น
ครับผม
ครับ ก็ขอบคุณทางร้านนะครับผมที่ให้บริการ
ครับผม แล้วก็ทางร้านยังไงก็ขอบคุณลุงพานด้วยนะครับที่มารีวิวร้านให้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากช่องลุงพานไว้ด้วยนะครับลุงพานลุงพานทองใจดีใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับก็ฝากทางร้านเช่นกันนะครับ
ครับผม
ครับก็มาอุดหนุนคนขอนแก่นด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ